ရွှေမင်းပွဲပင်တိုင်မျိုးစီတန်တန်ရွှေကြီးကိုတီဝိုင်းမြစ်ဂီတာတော့ကိုကို
យកតោកូនហកោមនដាតែហមអរីមតែតាំងយមងមចាញ់ចូលកយ៉ាងមឈូបលិញមនតែមក
ตอนว่าเรียก
มาดิมันจ้องดิจ้ะ
ให้เป็นยอดพระมหาเจดีย์ น้ำหนักสองกิโลมันมานิดหนึ่ง นะ เมื่อ เออ ไอ้ตรงนี้จะ อ่าโมทนาก็แล้วกัน อ่า ก็ขอให้บุญนั้นช่วยหนุนในการทำธุรกิจการค้าก็ดีมาวันนี้เรามาร่วมบุญ มาร่วมเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเป็นพระธาตุประวัติศาสตร์ถ้าว่าเราจะ มีสตังค์สักหน่อยนะเราลองมาอยู่เมืองไทย เพื่อเป็นความสะดวกสบายกับญาติโยม ผู้ที่จะมาทำบุญทำกุศลได้มีโอกาสมีโอกาสจะตัวขึ้นบินนะ ได้ได้ได้ไปลายโยม เป็นพุทธสถานนะ พวกเราก็สามารถที่จะทำให้มีเป็นสุขจิตใจก็ชุ่มบาน ก็ยกมาคือ อ่า อ่าจะ อ่าโยกถวายสำหรับผู้ใหญ่ที่มาในวันนี้อาจจะได้มา เจริญพระทานไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อย เราก็จะเรียงบรรจุไว้ทางด้านในทั้งหมดนะ จากสาธุการอนุโมทนานี้สา
ใครที่จะไปร่วมแห่ฉัตรนะครับก็ขอเชิญนะครับลงไปด้านล่าง แห่ฉัตรกันขึ้นมาเลยนะครับมาขอเชิญทุกท่านครับ
จะ ไปร่มร่มอะไร อ๋อได้ได้ แต่ขออนุโมทนาอย่างยิ่งนะโยมนะ อาจารย์โยอยู่ไหนมานี่สิ อาจารย์โยอาจารย์โยได้ยินไหม
ใช้เงินประมาณสิบกว่าล้านบาทนะครับสิบกว่าล้านบาทอาจจะถึงสิบห้าถึงสิบหกล้านบาทนะเป็นอย่างน้อย ตอนนี้ใช้ไปแล้วแปดล้านบาทนะครับก็ยังเหลือวัด จุดที่ต้องก่อสร้างอีกนะครับ ขณะนี้นะครับท่าน นาย
รักอย่างแฝงต้องจำเพียงวันที่ ต้องทรง นตรี ต้องระดินนตรีตาที่จิต
สาธุจะอนุโมทนาบุญ เออถือย่อถือย่อ สาธุ เอาใจคือ จ้า สีเสปทวิโภคเร อภิเสเก สาภพุท ธา ทินังปะเท เต โต กัมมังปะเท เต ปะเท ติโน ปะเท ติ ตา ต โต นะ ทินังปะเท เต โต กัมมังปะเท เต ติโน ปะเท ติ ตา โต นะ ทินังปะเท เต โต กัมมังปะเท เต ปะเท ติโน ปะเท ติ ตา โต นะทินังปะเท เต โต กัมมังปะเท เต ปะเท ติโน ปะเท ติ ตา โต นะทินังปะเท เต โต กัมมังปะเท เต ปะเท ติโน ปะเท ติ ตา โต นะทินังปะเท เต โต กัมมังปะเท เต ปะเท ติโน ปะเท ติ ตา โต นะทินังปะเท เต โต กัมมังปะเท เต ปะเท ติโน ปะเท ติ ตา โต นะทินังปะเท เต โต กัมมังปะเท เต ปะเท ติโน ปะเท ติ ตา โต นะทินังปะเท เต โต กัมมังปะเท เต ปะเท ติโน ปะเท ติ ตา โต นะทินังปะเท เต โต กัมมังปะเท ยังยัง